สวัสดีครับ วิดีทัศน์ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเคาะประตูสู้ความดัน ในโครงการต้นมะพร้าวสูงรวมใจต้านภัยความดันโลหิตสูงครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของความดันโลหิตสูง โดยวิดีทัศน์ชุดนี้จัดทำโดยนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ชั้นปีที่สาม รายวิชาเวชศาสตร์ชุมชน กลุ่มที่สามครับ และผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องความดันโลหิตสูงในวันนี้นะครับคือแพทย์ใช้ทุนจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ครับ แพทย์หญิงเปรมกมล อินชัยยา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาขอความรู้จากพี่หมอนะครับ โดยอยากจะก่อนที่เราจะลงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับโรคความดันโลหิตสูง อยากจะให้คุณหมอนะครับ ช่วยอธิบายให้ฟังครับว่าโรคความดันโลหิตสูงนั้นเป็นยังไงแบบไหนถึงเรียกว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงครับ
โอเคค่ะโรคความดันโลหิตสูงนะคะก็คือภาวะที่หัวใจบีบตัวนะคะแรงกว่าปกติด้วยความดันที่มากกว่าปกตินะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยจะมีค่าในการบีบตัวของหัวใจอยู่ค่าหนึ่งนะคะซึ่งเวลาการวัดความดันโลหิตเนี่ยมันจะมีตัวเลขสองค่าใช่ไหมคะเวลาไปหาคุณหมอเนี่ยก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบอ่าแปลว่าอะไรนะคะแปลว่าค่าตัวแรกนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยหมายถึงเป็นค่าบีบตัวของหัวค่าความดันที่หัวใจบีบตัวขณะบีบตัวนะคะหรือเรียกว่าเป็นซิสโตลิกนะคะอีกตัวหนึ่งคือแปดสิบคืออะไรนะคะคือค่าที่หัวใจคลายตัวแล้วก็มีเลือดอยู่ในหัวใจซึ่งความดันนั้นก็คือเรียกว่าไดแอสโตลิกนะคะฉะนั้นเวลาวัดความดันเนี่ยก็จะมีค่าทั้งหมดสองตัวด้วยกันคือตัวบนกับตัวล่างนะคะซึ่งคนปกติเนี่ยจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบค่ะถ้ามากกว่านี้นะคะก็จะถือว่าเป็นภาวะความดันโลหิตสูงค่ะ
ก็คือเราจะยึดที่ค่าของตัวเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วในโรคของโรคความดันโลหิตสูงนี้นะครับอยากจะทราบว่าเรามีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เป็นโรคความดันโลหิตสูงครับ
โอเคความดันโลหิตสูงนะคะจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้อง ร้อยยี่สิบ แปดสิบเสมอไปค่ะน้องมาร์คคือเรามีหยวนหยวนอนุโลมให้ได้นะคะในคนในคนทั่วไปเนี่ยเราจะมีความดันที่เกินร้อยยี่สิบ แปดสิบได้นะคะ ได้บ้างนะคะเวลาทำงานหรือทำอะไรต่างๆนะคะทีนี้เอาเท่าไหร่จริงๆแล้วเนี่ยความดันสูงความดันโลหิตสูงเนี่ยเราเอาที่หนึ่ง ร้อยสี่สิบ กับ เก้าสิบ นะคะ ตัวบน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวล่าง เก้าสิบ ถ้าเกินกว่านี้เราจะเรียกว่าเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ ซึ่งสาเหตุแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆเนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีสาเหตุค่ะน้องมาร์คนะคะ แต่ว่าก็ยังมีบ้างอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่มีสาเหตุนะคะ อย่างเช่น มาจากโรคไต โรคต่อมหมวกไตนะคะ หรือว่าโรคประจำตัวที่เขาเป็นอยู่ เช่นโรคมะเร็งเป็นต้น หรือว่าภาวะฮอร์โมนบางอย่างที่มากเกินไปค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่คนทั่วไปที่พบนะคะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่มีสาเหตุค่ะน้องมาร์ค
ครับก็อย่างที่คุณหมอบอกนะครับว่าในโรคความดันโลหิตสูงเหมือนถ้าสมมุติว่าคนไข้ไปวัดความดันมานะครับถ้าตัวเลขของตัวบนคือหนึ่งร้อยสี่สิบและตัวล่างก็คือเก้าสิบนะครับถ้าเกินนี้ก็จะถือว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็ต้องไปหาคุณหมอแล้วนะครับว่าเป็นยังไงจะต้องรักษายังไงส่วนสาเหตุก็เหมือนที่คุณหมอบอกครับว่าส่วนใหญ่นั้นไม่มีสาเหตุแต่หลายๆคนก็มีสาเหตุจากโรคแทรกซ้อนที่ตัวเองเคยเป็นมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับนี่ก็เป็นเบื้องต้นของสาเหตุแล้วก็เรื่องราวของค่าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโรคความดันโลหิตสูงครับคราวนี้เราจะมาพูดคุยกันครับคุณหมอในเรื่องของ การปฏิบัติตัวบ้างหรือว่าต้องบอกว่าเป็นถ้าสมมุติว่าเป็นความดันโลหิตสูงแล้วคุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าเนี่ยเป็นความดันโลหิตสูงคนไข้ควรจะทำตัวยังไงหรือว่าควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ การปฏิบัติตัวของคนไข้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะน้องมาร์คง่ายๆเลยก็คือว่าอย่างแรกเลยก็คือการปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวันนะคะ อย่างไรบ้าง เช่นอย่างแรกเลยคืออาหารการกินนะคะ การกินอาหารที่มีโซเดียมมากเกินเนี่ยโซเดียมจะไปคั่งในร่างกายทำให้น้ำเนี่ยคั่งในร่างกายด้วยพอน้ำในร่างกายเยอะหัวใจก็ต้องใช้แรงดันมากขึ้นในการบีบน้ำต่างๆออกไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายถูกไหมคะ ฉะนั้นค่าความดันก็จะสูงขึ้นวิธีง่ายเลยที่เราจะใช้ลดความดันก็คือการกินอาหารที่มีโซเดียมน้อย คืออาหารที่มีรสเค็มน้อยนั่นเองนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นพวกเกลือ มาม่าผงชูรส ซอสหอยนางรม หรือว่าซอสแม็กกี้อะไรต่างๆนะคะ พวกนี้คือจะมีค่าค่าเกลือเยอะนะคะ ฉะนั้นเราต้องลดพวกนี้ไป สมมติออกไปทานข้าวนอกบ้านค่ะน้องม้ากินก๋วยเตี๋ยวสักชามนึงเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะเติมน้ำปลาเพิ่ม หรือว่าถ้าทำกับข้าวเองที่บ้านเนี่ยเราก็ควรจะใส่เกลือหรือว่าผงชูรสอะไรต่างๆให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ อันนี้คืออย่างแรกเลยคืออาหารการกินนะคะ อย่างที่สองคือการออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายอย่างเช่นเดินวิ่งแอโรบิกเนี่ยจะช่วยทำให้หลอดเลือดหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ก็ช่วยในการลดภาวะความดันโลหิตสูงมากเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอนะคะ ภาวะไม่เครียดก็ช่วยทำให้ลดความดันโลหิตสูงมาก ลดความดันโลหิตสูงได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือการปฏิบัติตัวเบื้องต้นที่ร่วมกับ ใช้ในการลดความดันโลหิตสูงนะคะ และถ้าเกิดในคนไข้ที่เป็นเยอะๆ ก็อาจจะต้องใช้ยาในการช่วย ลดความดันโลหิตค่ะ
ครับก็อย่างที่คุณหมอบอกนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเรามีภาวะความดันโลหิตสูงแล้วก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินรวมไปถึงเรื่องของการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอด้วยส่วนคนไหนนะครับที่คุณหมอบอกให้มีการใช้ยาแล้วด้วยก็จะต้องรับยาแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าครับคุณหมอครับว่าภาวะแทรกซ้อนหรือว่าโรคต่างๆที่อาจจะเป็นได้นะครับหลังจากที่ มีเรื่องราวของความดันโลหิตสูงมาเกี่ยวข้องในร่างกายแล้วนะครับจะส่งผลให้ร่างกายนั้นมีภาวะแทรกซ้อนอะไรบ้างครับ
ค่ะภาวะแทรกซ้อนนะคะในคนไข้ที่มีความดันโลหิตสูงและต้องควบคุมไม่ได้ด้วยนะคะน้องมาร์คไล่ตั้งแต่ส่วนบนของร่างกายจนถึงข้างล่างเลยนะคะส่วนบนก็คือเริ่มที่สมองคนไข้ก็จะมีเส้นเลือดในสมองตีบหรือว่าแตกได้นะคะทั้งตีบและแตกส่งผลให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ในเวลาต่อมานะคะมาที่ระบบจอประสาทตานะคะก็คือจะมีเส้นเลือดจอประสาทตาที่ผิดปกติแล้วก็สายตาก็จะมัวลงมองเห็นไม่ชัดนะคะะเดี๋ยวเราย้ายลงมาที่หัวใจบ้างนะคะพอเอ่อความดันโลหิตที่สูงขึ้นนะคะทำให้หลอดเลือดหัวใจเนี่ยแข็งตัวแข็งตัวก็มีภาวะ หนาแล้วก็อุดตันได้ง่ายก็จะทำให้เป็นโรคหัวใจอุดตันได้นะคะไปที่ไตเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเส้นหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมีภาวะแข็งตัวอุดตันเนี่ยทำให้เลือดเนี่ยไปไตได้ไม่ดีเลี้ยงไตได้ไม่ดีของเสียก็คั่งก็ไตก็วายได้เหมือนกันค่ะน้องมาร์ค
ต้องบอกว่าทั้งร่างกายเลยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องถ้าเรามีโรคภาวะความดันโลหิตสูงอยู่ก็จะส่งผลเสียต่างๆตามร่างกายเหมือนที่คุณหมอบอกครับฟังแบบนี้แล้วกลัวแล้วครับต้องบอกว่ากลัวว่าตัวเองจะเป็นภาวะความดันโลหิตสูงด้วยถ้าอย่างนั้นลองลองคุณหมอช่วยบอกหน่อยครับว่าเราจะทำตัวยังไงหรือว่าจะปฏิบัติตัวยังไงครับเพื่อไม่ให้เราเนี่ยเป็นโรคหรือว่าเป็นภาวะความดันโลหิตสูงจะได้ห่างไกลจากโรคนี้แล้วก็จะได้ไม่มีผลต่อโรคแทรกซ้อนต่างๆเหมือนที่คุณหมอบอกครับ
ค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือเป็นความดันโลหิตสูงหรือเปล่านะคะวิธีที่จะรู้ได้อย่างเดียวเลยก็คือต้องไปวัดความดันค่ะน้องมาร์คซึ่งวันที่ไปวัดความดันเนี่ยจะต้องเป็นวันที่เราไม่ได้มีภาวะอดหลับอดนอนหรือว่ามีความเครียดใดทั้งสิ้นต้องเป็นภาวะที่เราสบายสบายแล้วก็ธรรมดานะคะไม่ได้ไปออกกำลังกายหรือไม่ได้ไปวิ่งมาค่ะน้องมาร์คแล้วก็ไปที่สถานพยาบาลต่างๆเพื่อจะวัดความดันนะคะดูว่ามีความดันผิดปกติหรือเปล่านะคะอย่างน้อยประมาณสักสองครั้งสองอาทิตย์นะคะเพื่อให้ชัวร์ๆว่าเราเนี่ยมีความดันโลหิตสูงหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ามีความดันโลหิตสูงก็จะต้องลดเค็มออกกำลังกายแล้วก็ทานยาตามที่คุณหมอสั่งค่ะ
ครับนี่ก็คือวิธีการปฏิบัติตัวนะครับและสำหรับคนที่ร่างกายปกติอยู่แล้วถ้าสมมุติไม่มีภาวะความดันโลหิตสูงจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างครับเพื่อเป็นการป้องกันตัวจากภาวะโรคความดันโลหิตสูงนี้
ค่ะก็เช่นเดียวกันเลยค่ะน้องมาร์คเราก็ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะไม่หวานไม่เค็มและไม่มันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเบาหวานหรือเป็นไขมันอ่าเป็นไขมันโลหิตสูงมันก็จะเป็นภาวะที่เกี่ยวข้องกันได้กับภาวะความดันโลหิตสูงแล้วก็เกิดเกิดโรคหัวใจตามมาสุดท้ายได้ฉะนั้นเราต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะไม่หวานไม่เค็มไม่มันและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะน้องมาร์ค
ครับก็ต้องบอกนะครับว่านี่คือเรื่องราวหรือว่าข้อมูลต่างๆที่จะทำให้เรานะครับปฏิบัติตัวได้เพื่อไม่ให้เป็นโรคภาวะความดันโลหิตสูงหรือสำหรับใครที่เป็นแล้วนะครับวันนี้ก็ได้รู้แล้วครับว่าเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตัวยังไงครับเพื่อให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยจากโรคความดันโลหิตสูงรวมไปถึงจะได้มีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับง่ายๆก็คือการปฏิบัติตัวกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอาหารการออกกำลังกายหรือว่าสุขภาพจิตของตัวเองครับเพราะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับตัวเราเองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ คุณหมอนะครับซึ่งเป็นแพทย์ใช้ทุนจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ครับแพทย์หญิงเปรมกมลอินชัยยาครับขอขอบคุณด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าลาไปแล้วครับสวัสดีครับ